สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 นะครับ วันนี้ครูจะมาอธิบายเรื่องการแยกสารผสมอธิบายเพิ่มเติมนะครับจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วครูได้พูดไปแล้วใน ท้ายคลิปนะครับครูยกตัวอย่างมาให้2ข้อครั้งที่แล้ว แต่บางคนอาจจะเปิดไปไม่ถึงหรือว่าไม่ได้ดูว่ามันยาวเกินไปนะ10 กว่านาที วันนี้เราจะมาอธิบายแบบฝึกหัดแล้วก็ข้อสอบเพื่อให้นักเรียนทำได้นะครับ ไปกันเลย ไป นะครับอันแรก เลยนะครับ อันนี้ครูทำล้อมาจากแบบฝึกหัดในหนังสือของเรานะ มีสาร3ชนิดผสมกันอยู่สาร A สาร B แล้วก็สาร C เวลาที่เราจะพิจารณาเพื่อคิดหาวิธีแยกสารเนี่ยเราต้องมาดู สมบัติของสารนั้นๆนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะมีลักษณะเนื้อสาร สีแล้วก็การดูดด้วยแม่เหล็ก นะ ทีนี้มาดูไปทีละตัวสาร A จะเป็นของแข็ง แต่ผงละเอียดแสดงว่ามันเล็กมากเป็นผงละเอียดสาร B เป็นของเหลว และสาร C เป็นของแข็งแต่ขนาด3เซนติเมตรก็คือใหญ่หน่อยนะครับ สาร A กับ C อาจจะมี สถานะที่เหมือนกันก็คือเป็นของแข็งเหมือนกันแต่ว่าจะมีขนาดที่แตกต่างกัน อย่างมากนะครับละเอียดกับ3เซนติเมตรก็แตกต่างกันเยอะอยู่นะครับส่วนสาร B เนี่ยจะต่างจากเพื่อนเลยก็คือของเหลวส่วนสี A ก็จะดำ B ใส C น้ำตาล และการดูดด้วยแม่เหล็ก A เนี่ยจะสามารถดูดด้วยแม่เหล็กได้ ส่วน B กับ C เนี่ยไม่ได้นะครับทีนี้มาดู ตอนนี้มันผสมกันอยู่แสดงว่าทั้งของเหลวและของแข็งมันผสมกันอยู่เราต้องแยกของเหลวกับของแข็งออกจากกันก่อนนะครับวิธีการในการแยกของเหลวกับของแข็งก็จะมีอยู่หลายวิธีนะครับ อย่างเช่นการรินออก การกรองนะครับครูจะเลือกใช้วิธีการกรองเพราะว่าถ้ารินออกเนี่ยมันจะยังคงมี ของเหลวปนอยู่เล็กน้อยหรือว่าของแข็งมันจะไหลลงไปกับของเหลวด้วยเราจะใช้วิธีการกรองเพื่อแยก ของเหลวกับของแข็งออกจากกันก็คือแยกสาร B เนี่ย แยกออกจากเพื่อนวิธีการแรก 1 การกรอง กรอง เพื่อเอาสาร B ออกไป นะครับ กรองเสร็จปุ๊บ B ออกไปแล้วก็จะเหลือ A เหลือ A กับ C เหลือ A กับ C ทีนี้มาพิจารณาต่อ A กับ C ถ้าเราดูจากลักษณะเนื้อสารเนี่ย A เป็นของแข็ง ผงละเอียดส่วน C ของแข็งขนาด3เซนติเมตรเราสามารถใช้วิธีการ หยิบออกได้เลย หยิบออกได้เลย นะหรือ ใช้วิธีการ ร่อนด้วยตะแกรงก็ได้ หรือ หมดหรือยัง หยิบออกร่อน นะครับ หยิบออกหรือร่อนก็ได้หรือเราจะมาดู ตรงนี้การดูดด้วยแม่เหล็กสาร A เนี่ยดูดได้ส่วนสาร C ไม่ดูดเราใช้แม่เหล็กดูดก็ได้นะครับ ใช้แม่เหล็ก ดูดนักเรียนก็เลือกเอาว่าเราจะใช้วิธีการอะไรนะครับ ตัวอย่างเราอาจจะใช้วิธีการที่1คือกรองสาร B ออกไปก่อน 2 หยิบออกก็คือหยิบสาร C ออกไปเพราะว่า C มันมีขนาดใหญ่ตั้ง3เซนติเมตรก็หยิบสาร C ออกจากสาร A แค่นี้ก็สามารถแยกสารทั้ง3ชนิดออกจากกันได้แล้วนะครับ โอเคต่อไปตัวอย่างต่อไป อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้อันเมื่อกี้นะครับ ตัวอย่างต่อไปอันนี้ครูเอามาจากข้อสอบโอเน็ตนะครับปีไหนจำไม่ได้แล้วนะ โจทย์เขาบอกว่านำของผสมซึ่งประกอบด้วยสาร3ชนิดก็คือสาร A B แล้วก็ C มาแยกด้วยวิธีการดังนี้เนี่ยเขาก็จะทำวิธีการมาให้นะ ทีนี้มาดูคำถาม เขาแยกมาให้เราเรียบร้อยแหละอันนี้นะแต่ทีนี้เขาถามมาดูคำถาม เขาไม่ได้ถามว่า จะแยก A B C ออกจากกันด้วยวิธีการอะไรไม่ใช่เขาแยกมาให้เรียบร้อยแต่เขาอยากรู้ว่าสาร A B C เนี่ยควรจะเป็นสารใด ตามลำดับมาทีนี้เรามาดูก่อน มาดูวิธีการที่เขาให้มาตรงนี้นะครับ A B C เขาใช้วิธีการใช้แม่เหล็กดูดนี่ใช้แม่เหล็กดูดสาร A ออกมาได้ก่อน แสดงว่า สาร A ต้องเป็นสารแม่เหล็ก เป็นสารแม่เหล็กก็คือแม่เหล็กสามารถดูดได้นะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ในใจนะครับทีนี้ก็จะเหลือ B เหลือ B กับ C เขาใช้เขาเอา B กับ C มาละลายน้ำ มาละลายน้ำ แล้วเอาไปกรอง กรองได้สาร C ออกมา เนี่ยสาร C ออกมา แสดงว่า สาร C เนี่ยต้องเป็นของแข็งแล้วก็มีขนาด เป็นของแข็งที่ไม่สามารถละลายน้ำได้เพราะถ้าละลายน้ำได้มันก็จะ ไหลรวมกันเนี่ยเป็นถ้ามันละลายน้ำได้มันจะกลายเป็นสารละลาย แล้วเขาเอาไปทำการระเหยแห้ง ถึงจะได้สาร B ออกมา แสดงว่าสาร C นี่เป็นของเอาตรงนี้ก่อนสาร C ของแข็งขนาดใหญ่ ไม่ละลายน้ำ เพราะว่าเขาละลายน้ำไงไม่ละลายน้ำส่วนสาร B เนี่ย สาร B เนี่ยละลายน้ำ ได้ นะ ทีนี้เรามาดู สาร A ถูกแม่เหล็กดูดออกมาก่อน สาร A น่าจะเป็นอะไรผงระหว่างผงทองแดงกับผงตะไบเหล็กว่า ข้อ1 2เนี่ยเป็นผงทองแดงข้อ3ข้อ4เป็นผงตะไบเหล็กนะครับ เราก็มุ่งไปที่ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมาดู ทีนี้มาดูสาร B สาร B เนี่ยสามารถละลายน้ำได้ โอ้ น้ำตาลทรายเกลือแกง คือละลายน้ำได้หมดเลยนะครับ งั้นก็เอาไว้ก่อนทีนี้มาดูสาร C สาร C มีขนาดใหญ่ แล้วก็ไม่ละลายน้ำ ผงถ่านละลายน้ำไหมครับ ไม่ละลายน้ำนี่ไง อาจจะเป็นตัวนี้นะครับผงถ่านไม่ละลายน้ำ แป้งมันละลายไหมอันนี้ละลายตัดออกไปก่อนผงถ่านอันนี้เอาไว้ เกลือแกงละลายน้ำตัดออกไปเพราะนั้นก็จะเหลือ1กับ3น้ำตาลทรายเนี่ยละลายน้ำได้ ส่วนเกลือแกงก็ละลายน้ำได้เหมือนกันนะครับทีนี้มาดูที่สาร A มาพิจารณาตรงสาร A ว่า สารที่สามารถสารที่แม่เหล็กสามารถดูดได้เนี่ย จะเป็นตัวไหนนะครับ จำไว้เลยว่าผงทองแดงแม่เหล็กไม่สามารถดูดได้นะครับสารที่แม่เหล็กสามารถดูดได้ก็คือ สารที่เป็นสารแม่เหล็กผงตะไบเหล็กก็จะเป็นพวก มีเหล็กนี่แหละหลักๆเลยก็คือเหล็ก นิกเกิล โคบอลต์นะครับ ส่วนทองแดงเนี่ยแม่เหล็กดูดไม่ได้นะเพราะนั้น ข้อนี้สารที่ควรจะเป็นสาร A B C ก็คือสาร A คือผงตะไบเหล็กสาร B คือเกลือแกงและสาร C คือผงถ่านตอบข้อ3นะครับ ทันไหม ไม่ทันไม่เป็นไรไม่ทันดูข้อต่อไปนะครับ นี่อีกหนึ่งข้อ แต่บางทีครูพูดไปก็งงไปใช่ไหม บางคนฟัง ก็เข้าใจนะครับบางคนต้องฟัง2รอบถึงเข้าใจบางคนต้องฟัง3รอบบางคนฟังกี่รอบก็ไม่เข้าใจนะครับเหมือนพระพุทธเจ้าเปรียบบัวออกเป็นทั้งหมด4เหล่านะอันนี้ไม่พูดเดี๋ยวมันจะยาวนะครับก็ไปหาฟังเอาเองนะ สารผสมประกอบด้วยสาร4ชนิดอันนี้มี4ชนิดเลยนะครับมีลักษณะและสมบัติที่แตกต่างกันนะมี A B C D มีลักษณะ เขาให้มา2สมบัติเนี่ยเขาให้มา2เขาเรียกอะไร2อย่างก็คือลักษณะกับการละลายน้ำ เดี๋ยวมาดูไปทีละด่วนแรกลักษณะก่อนสาร A ผงละเอียดเหมือนแป้งสาร B ผงละเอียดเท่าเกลือป่น สาร C ขนาด 0.6 เซนติเมตรสาร D ขนาด 0.4 เซนติเมตร สาร A ผงละเอียดเหมือนแป้งแสดงว่าละเอียดมากเลยนะ B เนี่ยละเอียดเท่าเกลือป่น ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ส่วน C นี่ 0.6 ก็ใหญ่แหละแล้วก็ D 0.4 เซนติเมตรทีนี้มาดูการละลายน้ำ A กับ C เนี่ยละลายน้ำได้ ส่วน B กับ D ละลายน้ำไม่ได้นะครับทีนี้มาดูคำถาม ไม่ใช่ยังไม่ถึงคำถาม ตรงนี้ เมื่อแยกสารผสมโดยการร่อนเนี่ยวิธีการที่1เขาใช้วิธีการร่อนด้วยตะแกรงที่มีรูขนาดเส้นผ่าน ศูนย์กลาง 0.5 เซนติเมตร นำสารที่ผ่านการร่อนแล้วไปผสมกับน้ำเปล่าให้เข้ากัน จากนั้นนำไปกรองด้วยกระดาษกรอง นำของเหลวที่ผ่านกระดาษกรองไประเหยแห้งคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยนะคล้ายๆกันแต่ข้อเมื่อกี้เขาเริ่มต้นด้วยการใช้แม่เหล็กดูด นะแต่อันนี้ร่อนก่อน เอาดูวิธีการที่1ร่อนด้วยตะแกรงขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 0.5 ถ้าเกิดว่าเล็กกว่า 0.5 มันจะผ่านรูตะแกรงไปใช่ไหมที่เหลือจะค้างอยู่บนตะแกรง นะครับ ก็ เรามาดูทีนี้ มาดูขนาดของมัน ใครที่เล็กกว่า 0.5 นี่ไง สาร D เล็กกว่า 0.5 ส่วน A กับ B เนี่ยเราไม่รู้แต่มันละเอียดไงมันละเอียด เหมือนมันละเอียดเหมือนแป้ง ผงละเอียดเท่าเกลือป่น แสดงว่ามันต้องผ่านรูตะแกรงไม่ได้ที่ค้างอยู่บนตะแกรงจริงๆเนี่ยจะเหลือแค่ สาร C ก็คือ 0.6 เพราะฉะนั้น เราสามารถแยก C ออกมาได้ก่อนเพื่อน 1 แยก C ออกมาได้ก่อน ส่วน A B และ D เนี่ยก็จะลอดผ่านรูตะแกรงลงไป นะครับ พอแยกได้เสร็จปุ๊บนำสารที่ผ่าน การร่อนแล้วเนี่ย ไปผสมกับน้ำเปล่าให้เข้ากันก็คือเอา A B แล้วก็ D เอาไปผสมกันด้วยน้ำเปล่า แล้วเอาไปกรองด้วยกระดาษกรอง แล้วเอาไปกรองถ้าเราเอา A B แล้วก็ D ไปผสมด้วยน้ำเปล่าสารที่มันจะละลายไปกับน้ำเปล่าก็คือสาร A มันจะละลายไปกับน้ำเปล่าแล้วก็ไหลลงไปผ่านรูกระดาษกรองลงไปได้อันนี้คือสาร A ผ่านรูกระดาษกรองลงไป A นะ A เนี่ยผ่านรูกระดาษกรองลงไปได้ ส่วนที่ค้างอยู่บนกระดาษกรองก็จะเหลือ ก็จะเหลือ B กับ C ที่ค้างอยู่บนกระดาษกรอง ซึ่งมันไม่ละลายน้ำทั้งคู่ แล้วก็เราไม่รู้ว่า ผง B เนี่ยมันละเอียดเท่าเกลือป่นแต่ก็คงละเอียดมากพอๆกันกับสาร D นะครับจนมัน ลอดผ่านรูตะแกรงออกมาได้ เราก็ จะไปแยกมันต่อได้ไหมอ่ะ ไม่รู้จะใช้วิธีการไหนแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสารที่แยกออกมาได้ก็คือ C มี C กับ A นี่แหละที่แยกออกมาได้ นะ ทีนี้มาดูโจทย์ หลังจากใช้กระบวนการแยกสารทุกขั้นตอนแล้ว ที่กำหนดให้ข้างต้นแล้วตัวเลือกในข้อใดกล่าวถูกต้องเขาบอกมีคำตอบ2ข้อ A สารที่แยกออกจากสารผสมได้เป็นลำดับแรกคือ A ถูกไหมไม่ใช่ สารที่แยกออกจากสารผสมได้ลำดับแรกคือ C นะเห็นไหมครับ C ถูกแยกออกมาก่อนเพื่อนลำดับที่1เนี่ย ข้อนี้ถูกแล้ว นะครับต่อไป หาอีกข้อหนึ่ง A และ B ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ A กับ B แยกออกได้ไหม แยกออกได้ถ้าเราจะแยก เพราะว่ามันเนี่ย A มันละลายน้ำได้แต่ B มันละลายน้ำไม่ได้ ถ้าเราจะแยกก็เอา A กับ B ไปละลายน้ำแล้วก็กรองด้วยกระดาษกรองแล้วก็สามารถแยก A กับ B ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดออก ข้อ 4 สาร B และ C ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ แยกได้ไหมโอ้ยอันนี้ C แยกออกไปตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับโดยการใช้ตะแกรงร่อนนะ B ก็จะผ่านรูตะแกรงไปส่วน C ค้างอยู่บนตะแกรงนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดออก ต่อไปข้อ 5 สาร B และ D สามารถแยกไม่สามารถแยกออกจากกันได้ดู B กับ D ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ใช่ไหมอย่างที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้ นะครับเพราะว่า มันมีขนาดที่ใกล้เคียงกันแล้วก็ ไม่ละลายน้ำทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้น ตอบข้อนี้แต่เพื่อความแน่ใจมาดูข้อ 6 สารทุกชนิดสามารถแยกออกอย่างเป็นอิสระได้ได้ไหมครับแยกออกจากกันอย่างอิสระได้ไหมไม่ได้เพราะว่า B กับ D มันแยกออกจากกันไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นตัดข้อนี้ออกข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 กับข้อ 5 นะครับโอเคบายอ้าวหมดแล้วนะครับ จบแล้ว สำหรับวันนี้ก็ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะครับครูก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจแล้วก็สามารถทำแบบฝึกหัดที่ครูสั่งไปได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ